Hello friends กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิป practice Photo อี พี ที่ สาม แล้ว วันนี้นะครับหน้าร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องทำเป็นน้ำผลไม้ปั่นอ่าเย็นชื่นใจนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นองุ่นไข่ปลาที่ไม่มีเม็ดนะครับ มะเขือเทศสีดา กล้วยนะครับ แล้วก็สับปะรดในการทำน้ำปั่นวันนี้นั่นเองอ่าตอนนี้ก็กำลังหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะปั่นอยู่นะครับทุกคนนี่จากนั้นเนี่ยก็ใส่เป็นน้ำมะนาวนี่น้ำมะนาวเป็นขวดเลย <laughs> ก็คือเยอะมากนะครับ ใส่ประมาณครึ่งฝาแล้วก็จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมกลิ่นมะลินะครับ จากนั้นเอาไปปั่นกันเลยใส่แล้วก็เปิดเครื่องปั่น ก็ถ้าใครชอบละเอียดละเอียดก็ปั่นนานๆก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็ชิมเล็กน้อยแล้วก็ปรุงรสนะครับ ถ้าชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ไปเลยต่อมานะครับผมมาที่การตกแต่งแก้วบ้างนะครับ การตกแต่งแก้วนี้นะครับ เราจะทำคล้ายๆกับพวกแก้วแชมเปญนะครับ ผมก็คือเอาแก้วเนี่ยครับมาจุ่มลงที่น้ำเชื่อมกลิ่นมะลิของเรานะครับผมคอคอคอให้น้ำส่วนเกินออกไปแล้วก็เช็ดสักเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นก็เทพริกเกลือลงไปที่จานข้างๆ แล้วก็เอาแก้วนะครับผมค่อยๆชุบลงไปให้ทั่วนะครับ นี่ก็จะมีน้องผมนะครับมาถามว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ขโมยองุ่นกินไป <laughs> ไปไปครับ ไปถ่ายรูปกัน สถานที่ถ่ายรูปครั้งนี้นะคะ จะเป็นสวนหน้าบ้านของผมเองนะครับผมน่าจะตัดกันอยู่นะครับผมก็น่าจะสวยอยู่ อันนี้ความคิดผมนะ อ่า แล้วก็เทไปเลยนะครับ อ่า เทให้เต็มแก้วไปเลย โอ้ยังขายนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวจะตกแต่งบนแก้วเอา แล้วก็วาง อ่ะ อืม มันหายไปแล้วอ่ะ อ่ะ เอาใหม่ ค่อยๆวางทีละนิด เอ่อ ทำไมอ่ะ
Later.
จากที่เห็นว่าคงวางไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าดันลงไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มาแต่งจานนะครับผม จานนี้จะใช้เป็นจานสีน้ำเงิน แล้วก็วางด้วยมะเขือเทศ แล้วก็องุ่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆจนได้รูปประมาณนี้ แหม อันนี้จะเป็นภาพที่ยังไม่ได้แต่งสีแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับผม สวยดีนะ จากนั้นก็มากินผ่อนคลายกันครับทุกคน อ้าย อร่อย หวานๆเปรี้ยวๆ ได้รสชาติของผลไม้เต็มๆ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปลองทำกันได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นทุกคนครับ บ๊ายบาย Cheers ปี้